สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
เอาล่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาดูกันในวันนี้ก็วันนี้ผมจะมาประกาศขายบ้านนะครับผมบ้านผมหลังแรกเฮ้ยนายนี่ขายทำไมวันนี้เนี่ยอ่ะบ้านของผมหลังแรกนะครับเป็นบ้านของผมเองชื่อบ้านว่าไซโครนะครับผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดอลลาร์เท่านั้นนะครับก็บ้านของผมเนี่ยเป็นบ้านที่มีตำนานเล่าลือกันมารุ่นต่อรุ่นนะฮะปู่ของปู่ของปู่ของทวดนะครับบอกว่าบ้านที่เนี่ยนะคือทวดของทวดของทวดอีกทีนึงนะครับเขาเคยเป็นโจรมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะฮะแล้วก็เขาก็สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นแล้วในบ้านหลังนี้นะมีมรดกส่งทอดต่อทอดต่อทอดอีกทีนึงนะครับบ้านแห่งนี้จะมีสมบัติแห่งหนึ่งที่เรียกว่าวันพืชนะฮะทุกคนไม่เรียกจะฟังไม่ผิดนะครับเรียกว่าวันพืชนะฮะก็เป็นสมบัติที่เป็นมรดกตกทอดนะครับสู่รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นอีกทีนึงนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครหาพบเลยแต่เขาบอกว่าถ้าหาพบเนี่ยสมบัติแห่งนั้นจะมีมูลค่าประมาณหนึ่งล้าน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 ดอลลาร์เลยนะทุกคนบอกเลยว่าหลายล้านบาทเอา
โกชัวร์โกชัวร์
เฮ้ยอะไรเนี่ยนะครับก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อซื้อได้ในราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดอลลาร์เท่านั้นนะครับ
อ่าอ่าแต่ว่าส่วนบ้านผมนะครับ นี่มีทุกอย่างไม่ต้องไปเอาวันพงวันพืช
อะไร หมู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 
มีทั้งเพชรทั้งเงินทั้งทองเฟอร์นิเจอร์พร้อมที่อยู่พร้อมทุกอย่าง
แพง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 ล้านดอลลาร์แพงแพง
และแบบ ถึงว่าจะมี ถึงจะมีแบบอุปสรรคเล็กน้อยในการที่จะไปบ้านหลังนั้น แต่ก็ยังมีอุปของสมบัติที่ดีกว่าวันพงวันพืชอะไรนั่นอีกครับ ทุกคนถึงจะเป็นของหลอกลวงแบบไอ้นี่
โอ้ยแพงแพงแพงล้านดอลลาร์โอ้ยแพงแพง
ทำไมครับไม่เป็นไรแพงเท่าไหร่ครับใครที่พร้อมซื้อก็ติดต่อมาได้เลยครับ ไม่ได้โกงเลยคุณข้างๆอ๋อเดี๋ยวก็รู้ครับพอดีว่าผมรวยมากๆแค่อยากขายบ้านเล่นนะครับ
มีสมบัติจริงเหรอในบ้านนะเนาะ เอาติดติดติดต่อติดต่อได้เลยครับที่หน้าบ้านนะเจอกันครับ
ติดต่อติดต่อผมดีกว่าครับเจ๊งครับ
ติดต่อครับติดต่อผมครับมันโอเคมันพูดมาแล้วสินะว่าในบ้านของมันนะนะมีสมบัติอันล้ำค่านายนายไม่รู้สินะว่าตระกูลของฉันเป็นตระกูลที่เป็นโจรอันดับหนึ่งของโลกได้เลยเด็กคืนนี้เราจะลองแงะเข้าบ้านของมันดูยังไม่มีที่ไหนเลยนะที่ฉันแบบไม่เคยอ่าแงะบ้านหลังไหนแล้วจะพลาดเลยสักครั้งเราลองดูว่าบ้านของมันนะเราสามารถแงะได้หรือเปล่าไปดูกันแต่ก่อนอื่นเลยฉันเพิ่งย้ายบ้านมาตัวเองได้ประมาณสองวันเพราะฉะนั้นฉันจะหาสมบัติในบ้านของฉันก่อนแล้วกันที่คุณปู่ของปู่ของปู่เคยซ่อนไว้มันจะหายากขนาดนั้นเลยเหรอฉันจะทำการย้ายของมาเรียบร้อยแล้วอ่าของทั้งตัวเนี่ยไม่ใช่พวกแฟชั่นหรือเสื้อผ้านะคือปืนนะฮะโอเคเราลองดูว่าบ้านของเราเลยจะมีอะไรกันบ้างย้ายได้มาสองวันยังไม่รู้เลยบ้านของเรามีอะไรบ้างอาจจะมีกับดักที่ปู่เคยซ่อนไว้ก็ได้ไปลุยไปเลยโอ้ย เอ้ยที่นี่มืดจังเลยแต่ว่านี่เสียงอะไรไม่รู้อะมันเป็นหลุมอะไรวะเนี่ยดำๆเอ้ยก็เอ้ยมันมีทางลับแบบนี้ในบ้านของเราด้วยวะเนี่ยตำนานจะไปอยู่จริงที่จะมีมันพืชอยู่ใต้บ้านของเราอ่าอย่างนี้ต้องลุยหน่อยๆแล้วล่ะบอกเลยเราเป็นโจรอันดับหนึ่งอันดับสองของประเทศบอกเลยว่าเราต้องหาให้ได้เพราะตอนเนี้ย พ่อของเราอ่ะเป็นโจรอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้เราเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของประเทศเอออันดับเทพมันก็น่าจะแตกต่างหน่อยอ๋อตรงนี้ไปยังไงวะเนี่ยเอาละด่านนี้จะทรงแล้วนะซ้ายขวาฉันต้องใช้วิชานินจาที่ฉันเล่าเรียนมาจากสำนักนินจาคาโตริได้เลยชุบการจะเป็นโจรอันดับหนึ่งต้องเรียนวิชานี้ได้มันคือวิชาไต่กำแพงขั้นสุดยอดที่ จะมีอยู่ไม่กี่คนที่สามารถใช้ได้นี่ไงก็ไต่ไปชุบไต่ไปลงมา ไต่ไปสวยไปต่ออย่าหยุดยั้ง อย่าอย่าหยุดยั้ง ก็ไปให้สิ่งจุดหมายนี่ไปฮึบฮ่าฮ่าผ่านแล้วไม่เห็นยากเลยชึบครั้งเดียวก็ผ่านได้บอกเลยไม่ยากเท่าไหร่ฮึบเอาละตรงนี้ไม่น่ายากชึบโอเคผ่านชึบมาตรงนี้รู้สึกว่าจะมีบอลล่องหนต่อก็ต้องโดดขึ้นโอเคแล้วก็โดดไป แค่นี้เองไม่เห็นจะยากเลยเอาละผ่านแล้วเว้ยไปต่อเอาละข้างหน้าเหมือนจะมีไฟอะไรหมอดไหม้มอดมอดมอดไหม้อยู่วะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอย่างอ่ะหรือจะเป็นคุณปู่คุณปู่ไม่น่าใช่ไม่ใช่ใช่ก็ยิงทิ้งเลยละกันมาเลยแกไม่ใช่คุณปู่เฮ้ยออกมานี่ออกมานี่ในตัวแกจะมีเครื่องยนต์อะไรที่ฉันสามารถเอาไปขายได้อยู่ได้ก็ได้นะเอามานี่มานี่ดูนี่อย่าโดนไฟเผาละมานี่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 โดนดิโดนยิงไปดินี่ตายหนึ่งมีกุญแจด้วยเก็บมาไม่ใช่คุณปู่นี่หว่านึกว่าคุณปู่ถูกใจเอ้ยอะไรเนี่ยทางไปต่อตายเลยโอ้ยค่อยๆสว่างแล้วข้างหน้าโอ้ยอะไรเนี่ยมีเขากดได้ทางซ้ายก่อนแล้วกันเอ้ยอันแน่ปุ่มอะไรเนี่ยชึบข้ามเลยแล้วกันฉันว่ามันต้องเป็นอะไรไม่ดีแน่เลยอะหรือลองเหยียบดีวะเออดีดีวะลองเหยียบดูเฮ้ยอะไรอะอ๋อ ถ้าเราเหยียบแล้วเราจะ warp กลับมาที่เดิมใช่ไหมล่ะโอเคได้เลยต้องระวังไว้ชึบโอเคห้ามเหยียบห้ามเหยียบปุ่มนี้เด็ดขาดไม่งั้นเราจะโดน warp มาที่เดิมโอเคถูกต้องถูกทางไหมเนี่ยมาไกลแล้วถ้ายังผิดนิดนึงฮามากเลยเนี่ยเอ้าถูกเฉย อะไรเนี่ยหนังสือ ไม่มีหรอกสมบัติมีแต่ใจนะหลานรักอี เอาจริงปูนี่ปู่กวนตีนผมขนาดนี้เลยเออได้เลยปู่ผมจะกลับบ้านไปแล้วขโมยสมบัติไอ้บ้านข้างๆให้ได้แล้วปู่ไปดูกันว่าผมเนี่ยจะเป็นระดับหนึ่งของวงการขโมยได้หรือเปล่ามาดูกันปู่
Later.
เอาล่ะมาดูกันว่าบ้านของเจ้านั่นน่ะรู้สึกว่าจะรวยทั้งรวยหนาหนึ่งล้านเหรียญเลยอ่ะหนึ่งล้านเหรียญฉันว่ามูลค่าบ้านของมันต้องมีมากกว่านั้นแน่เลยวะเลเซอร์เนี่ย เป็นเลเซอร์ของจริงหรือเปล่าเนี่ยดูดิ โอ้ยโอ้ยเลเซอร์ของจริงซะด้วยเอานี้ไปแตะก็พอแล้วกระดาษของจริงเปล่าอันแน่กระดาษของจริงซะด้วยแสดงว่าบ้านของมันนะนะมีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทเลยล่ะโอเคต้องหาทางเข้าดีๆก่อนเฮ้ยมีปุ่มตรงจมูกนี่นี่จมูกหรือปุ่มอะไรเนี่ย เฮ้ยฉันจะว้าไปไหนเนี่ยเออคุณปู่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บ้านฉันนี่หว่าเฮ้ย what's up เฮ้ยนายนายเห็นนายพอจะมีสมบัติอะไรไหมทำไมนายเดินมาอย่างงี้โอ้ยโอ้ยนายนี่หน้าตาเหมือนในหนังเลยเนี่ยไอรอนแมนมาเนี่ยมาดิฉันยิงแกทิ้งซะเอาสมบัติมานี่คือการจี้ถ้าไม่อยากโดนโดนขี้ก็เอาสมบัติมาเอามาดิ เอามาดินี่อ่ะฉันจะยิงหน้ากระบาลแกให้แตกมันกระจุยเลยนี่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 บอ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 บเฮ้ยหุ่นยนต์ทองคำป่ะ ในนี้จะมีอะไรอยู่บ้างวะมานี่เร็วตายดิเออตายดิไม่มีสมบัติเลย โอ้แต่ว่าห้องนี้ห้องนี้มีแต่เพชรทองไปหมดเลยว่ะแต่ฉันว่านะฉันไม่มีที่ขุดอ่ะฉันไม่ได้ที่ขุดมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอรู้ต่อกันเดี๋ยวค่อยมาขุดห้องนี้ได้สักห้าแสนเหรียญห้องนี้ได้ห้าแสนเหรียญได้อยู่ปึ๊บว้าวนี่ห้องครัวเลยเนี่ย โอ้นี่มีชุดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยจับผิดของมีสี่จุดที่ไม่เหมือนกันหาให้เจอถึงไปด่านต่อไปได้ตอบฮะ จับผิดของที่มีสี่อันหรออะไรวะเนี่ยนี่คือ puzzle หรือว่าปริศนาอะไรให้เราค้นหาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมีปืนด้วยฉันลืมเก็บปืนมาอ่าของจับผิดเหรอได้เลยฉันว่าฉันต้องไปไขปริศนาโชว์เลยโอเคเรานับจากเก้าอี้ก่อนเก้าอี้ทุกทุกทุกโต๊ะเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ตัวอันนี้มีสี่สี่ถูกต้องโอเคฝั่งนี้จะมีสี่เหมือนกันอ่าอันนี้มีห้าข้อหนึ่งอ่า เก้าอี้แล้วกันโอเคเอ้ยเขียนขอทำไมล่ะเออช่างมันข้อสองต่อไปก็ต้องจะเป็นโต๊ะโต๊ะสีม่วงเหมือนกันถูกต้องโอเคสีม่วงหมดสี่ตัวเหมือนกันต้นไม้เอ้ยต้นไม้ต้นอื่นไม่เฉียงนะแต่ต้นนี้เฉียงโอเคข้อสองต้นไม้ข้อสามฉันว่าลังนี่แน่เลยหนึ่งสองอ่าสองเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อแน่ ดูก่อนดูก่อนฉันว่ายังไงก็ต้องลังว่ะโอเคเราเขียนลังไปก่อนเลยกันนะลังลังไม้ข้อสี่ข้อสี่เหรอต้นไม้เอาไปแล้วกล่องก็ไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนเห็นอันนี้ปะแสงไฟแท่งไฟตรงนี้มันมันมันนูนขึ้นมาปกติมันต้องแบบอย่างนี้ดิเห็นปะเอออันนี้มันผิดพลาดโอเคแท่งไฟปั๊บเรียบร้อยเสร็จแล้วไงต่อเฮ้ยเสร็จแล้วเรา warp เฉยเลยเฮ้ยโคตรเท่เฮ้ยแล้วแกว่าแกเป็นใครเนี่ยหุ่นยนต์ robot ซ่อมฟอกสมบัติเหรอได้เลยจะงัดหัวคมเองนี่นี่มาดิมาดิมาดิเข้ามาดิ มาเลยไอ้เจ้าหุ่นกระป๋องตกไหมนี่ดูดิดูไปดิดูไปดิดูไปดิมาเลยฉันจะงัดหัวแกแบบคมๆเองปั๊ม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  what's up what's up นี่เหรอหุ่นยนต์ robot เหรอหมายเลขสิบหกสินะไอ้พวกนี้โอ้ยอ่าปืนนี่ยิง robot เข้าด้วยเว้ยมันไหม้ด้วยอ่านาเลยไอ้พวก robot กระจอกนี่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 งั้นหัวคมตายหมดโอ้ยปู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 เฮ้ยปูอ๋อวิ่งหนีไปเถอะไม่ไม่จับละปูเพชรด้วยขนาดปูเป็นเพชรเลยเฮ้ยมีหมายเลขด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครับไม่ถูกอีกอ่ะอะไรเนี่ยป๊อปปี้ไวท์ทูลิปออเลียมออลัมแดนดีไลออนอืมมันคืออะไรนะเป็นปริศนาแน่เลยเออจะเป็นรหัสลับเฮ้ยรหัสตัวอักษรหรือเปล่าวะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวหนึ่งสองสามสี่อันนี้สี่อันนี้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าหนึ่งศูนย์หกแปดห้าหนึ่งศูนย์หกแปดอ้าวผิดอะไรวะเนี่ยเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลขอะไรกันแน่วะเนี่ยเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเก้าตัวอ่าอะไรนะห้าหนึ่งศูนย์หกเก้าไอ้ถูกเว้ยโคตรฉลาดเลยสุดยอดโซกูดห้องอะไรวะเนี่ยโอ้สมบัติเต็มเลยโกยเลยละกันโกยเลยละกัน้เฮ้ย
โอ ฉันว่าแล้วว่าแกต้องมา
เฮ้ยพี่แกนี่เจ้าของบ้านนี่
ใช่แล้วล่ะฉันไปสืบประวัติบ้านของแกมาแล้วแหละ
เฮ้ยแกอยู่เหรอเนี่ย ทำไม
บ้านของแกเป็นตระกูลโจรสินนะ
ใช่โจรอันดับหนึ่งของโลกยังไงล่ะเฮ้ยที่แกรู้จักเหรอโอ้ตระกูลชั้นดังเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วเขาตามจัดการให้ควักเลยอะแต่ว่านายเข้ามาบ้านฉันอย่างนี้นายบ้านฉันสวยไหมแบบฉันแบบสร้างด้วยเงินของฉัน
เออก็ก็รวยอยู่นะก็อยากได้อ่ะ
เอ้ยอยากได้เหรอต้องซื้อซื้อจ่ายมาล้านหนึ่งจ่ายมาล้านหนึ่ง
โอ้ล้านดอลลาร์ฉันไม่มีตังค์ให้หรอกเอ้ยนี่ใครเนี่ย
อ๋อพอดีเป็นคนที่มันมาแล้วมันไม่มีเงินจ่ายอะมาดูแล้วมันก็ตายอะนะ
โอ้คนในบ้านเหรอเนี่ยโอ้แกโคตรชั่วเลยว่ะเฮ้ยบ้านนายสวยมากเลยฉันพอเออพอดีว่าฉันไม่มีตังค์จ่ายฉันมีแต่กระสุนจ่ายอะนะเอาดิ
ได้แหละแน่นอนอยู่แล้ว อ่ะ ฉันคิดแล้วว่าแกต้องเป็นคนประเภทนี้
เอาดิ ฉันไม่มีหรอกฉันไม่มีหรอกนะโครงการอะไรนะไอไอไออะไรเก้ามมแล้วน่ะอะไรนะโครงการอะไร
<laughs>
เอ้ยนี่มาดิยิงการยิงหัวเลยแล้วกันเออ
แกไม่มีเงินแล้วแกเข้ามาทำไม
ไม่มีตังค์เพราะฉันมาปล้นยังไงล่ะนี่ไง
เฮ้
นี่นี่
ไอ้โจรกระจอกอย่างแกจะมาปล้นฉันอีกก็เลย
เอ้ย ฉันไม่มีหรอกนะโครงการอะไรไอ้มสามสามฉันมีแต่เก้ามมเข้ากระบาลแกมาดิมาดิ
มาดิ
มาดิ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 นี่อ่ะยิงโอ้ยมันมีปืนเลเซอร์ที่ค่อนข้างจะทันสมัยยุคเลยเว้ย
แกเข้ามาที่นี่ได้แปลว่าแกเก่งพอตัวสินะ
เอาไงดีวะเอาไงดีวะคิดก่อน โอ้ยหลบหลังก่อนนี่ขโมยเตียงมันเอาก็เอามาอุดเอามาอุดเป็นเป็นเป็นบังเกอร์แล้วกันเออเออฉลาดดีเราอุดไว้อุดไว้เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยไอ้นี่
เฮ้ยแกทำอะไรน่ะ
ฉันเอาเตียงแกเป็นบังเกอร์ยังไงล่ะหลบกระสุนเว้ยนี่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 
โหสมแล้วที่เป็นโจร
นี่นี่โจรก็ฉลาดเหมือนกันนะเว้ยที่จะบอกให้นี่เอาละเราว่าถ้าอย่างเงี้ยเราจบสกอร์กับมันชนะช้าแน่เลย
ฉันฉันจะบอกอะไรแกอย่างหนึ่งนะ
ลุยเลยละกัน ว่าไง
ปู่ของแกน่ะ
มีอะไร
ถูกฉันฆ่าเองเลย
เอาดี
ใช่แล้วแหละ
ว้าปู
ใน แกก็มีปู่ของนายอยู่ยังไงล่ะ
ปูห้าปูบวยนี่ปูบวยต้องแกฆ่าอย่างนั้นเลยนะ
ใช่แล้วล่ะ
ฉันจะฆ่าแก ไอ้ไอ้ไอ้แกเออจะฆ่าแกทิ้งแล้วก็สมบัติของแกเนี่ยผมบริจาคให้หมู่บ้านหลังที่นี่แล้วกันแล้วจะเลิกเป็นโจรตลอดชีวิตละเฮ้ยเฮ้ย
ค่ะ แกนิสัยโจรแกนะเลิกเป็นโจรไม่ได้หรอก
เฮ้ย ไม่ได้ฉันจะเลิกเป็นโจรเพราะฉันจะวางมือแล้วยังไงล่ะฉันจะวางคีย์บอร์ดแล้วนี่นี่นี่
แกไม่อยากเป็นเหรอโจรระดับหนึ่งน่ะ
นี่ ไม่เป็นเว้ยยุ่งนี่นี่
โอ้ยหมวกแตกเฮ้ยบ้าเอ้ย
เอ้ย เอ้ยหมวกแตกแล้วใช่ไหมหมวกแตกแล้วใช่ไหม
เอ้ยอย่า
ฮะจะไปไหนไอ้โจรไอ้โจร
เอ้ยอย่าอย่า
ไอ้หัวขโมยเอ้ยนั่นนั่นนั่นฉันนี่หว่าไอ้ไอ้คนรวยไร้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 การศึกษา
เอากอกอแตก
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า
เอาเจ็บเจ็บอย่าอย่าอย่าแกเอาแล้วแกเอาไปหมดเลย
ปืนฉันนะเป็นปืนเจาะเกราะเว้ยปืนเจาะเกราะปืนตัดเลือดตายซะฮ่าฮ่าสมบัติที่ที่แห่งนี้นะเอาทำอะไรดีวะสักสมบัติน่าจะสักพันล้านได้มั้งสักห้าร้อยล้านฉันเก็บไว้ที่ฉันละกันนะแล้วก็อีกห้าร้อยล้านเดี๋ยวฉันบริจาคให้คนในหมู่บ้านละกันแล้วก็บ้านหลังนี้ฉันก็จะทำการขายทิ้งทอดตลาดสักห้าบาทละกันพอนะเออให้คนที่ไม่มีบ้านอยู่จริงมาอยู่แล้วกันฉันจะเลิกเป็นโจรแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าการเป็นโจรมันเสี่ยงอันตรายเกินไปฉันก็จะเลิกเป็นโจรละโอเคกลับบ้านกันดีกว่าบ้านฉันฉันไม่มีบ้านช่างมันไปซื้อบ้านใหม่แล้วกันชิล
อ่า
เอาแล้วทุกคนครับคลิปวิดีโอในวันนี้จบไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วกันนะครับทุกคนครับผมจะถามว่าทุกคนชอบบ้านไหนมากกว่ากันระหว่างบ้านหลังแรกพิมพ์เลขหนึ่งนะครับคือบ้านของเคียะพิมพ์เลขสองคือบ้านของผมเองก็ทุกคนชอบบ้านหลังไหนบ้างกันอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็พิมพ์เลขด้วยกันนะครับผมแล้วเจอกันทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ